สวัสดีครับพี่น้องครับ บ่าวต้อมขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องแสวงฟาร์ม Channel นะครับ มื้อนี้นะครับบ่าวต้อม ก็ได้มาทายนะครับ เปิดราคาควายให้พี่น้องนะครับ ได้ชมนะครับ ได้เลือกซื้อเลือกหาได้เอาไปดูแลไปพัฒนาต่อนะครับ พี่น้อง กาชิปนี้นะครับเป็นของพ่อรุ่งเรืองควายงามนะครับ กาที่ตั้งกับบ้านโคกกุงนะครับ พี่น้องอำเภอสีชมพูนะครับ จังหวัดขอนแก่นนะครับ กาบรรยากาศ ค่อนข้างจะดีนะครับกาติดกับ ภูเขานะครับภูเวียงนะครับ ควายกับลายโตนะครับ พี่น้อง เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ จะไปเบิ้งควายนะครับ พี่น้องท่านใดที่เขาเบิ้งนะครับ อยากจะให้กดไลค์นะครับ กดแชร์กด Subscribe กดติดตามนะครับ พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมนะครับบ่าวต้อมและทางทีมงานช่องแสวงฟาร์ม Channel ไปไทยทำให้นะครับ แล้วก็เฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ พี่น้อง ไปเบิ้งความกันนะครับว่าพ่อจะเปิดราคาตัวใดนะครับ ราคาเท่าใดรายละเอียดของตัวควายสุยานะครับ พี่น้อง ไปเบิ้งความกันครับ ไปครับพี่น้องครับไป ถามพ่อเลยนะครับ ว่าพ่อจะเปิดตัวไหนแน่นะครับ แล้วก็ราคาควายราคาเท่าไหร่นะครับ พี่น้อง พ่อสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมไม่ได้พ่อกันโดนนะพ่อเนาะ
ครับเป็นสามเกือบสี่เดือนแล้วครับ
ไม่ได้พ่อกันโดนเลยนะครับ พี่น้องไม่ได้มาอัปเดตให้พ่อ โดนเลยนะครับ อาจจะกาติดทั้ง ธุระนะครับทั้งผมนะครับบ่าวต้อมและทั้งทีมงานนะครับ ช่องแสวงฟาร์ม Channel นะครับ ก็ได้โอกาสดีแล้วเมื่อนี้นะครับกลับมาเปิดคลิปนะครับ เปิดราคาควายให้พี่พี่น้องในเบิ้งนะครับ ได้เอาไปดูแลไปพัฒนาต่อนะครับ พ่อครับพ่อได้นำตัวในทางช่องจากเล็กน้อยนะครับ
ครับผมก็พ่อรุ่งเรืองคือเก่าแล้วครับรุ่งเรืองก่อสุข ที่ตั้งกับบ้านโคกกุงตำบลศรีสุขอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับผมขอบคุณครับพ่อ
ครับหมายเลขโทรกับศูนย์ เก้า สาม สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง เบอร์เก้าแล้วครับเบอร์เก้าเบอร์เดิมครับ
ครับเบอร์นี้มานะพ่อเนาะ
ครับไอเอฟซีมันก็เรียกร้องมาอยู่ครับหางบ่ได้ลงเป็นสองสามเดือนแล้วครับ
เออ เอาเมื่อนี้ได้โอกาสดีแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ
โอเคครับพ่อเมื่อนี้เปิดจากโตนะครับ
ประมาณจะหกเจ็ดตัวนี่แหละครับ
หกเจ็ดโตนะครับ พี่น้องเอาเบิ้งตัวแรกก่อนเลยครับพ่อ ตัวแรกนี่เพิ่นเป็นควายมูร่าห์เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นเลือดร้อยเลยพ่อ
บ่บ่ถึงร้อยดอกครับอยู่ประมาณจากแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
อ๋อเพราะว่าเขาเพิ่นออกมาแน่นะพ่อเนาะ
ครับแต่หางดำครับตัวนี้ครับหางบ่ขาวครับ
อืม หางดำหางบ่ขาวนะครับพี่น้อง
ครับหางบ่ขาว
ตามสไตล์ของมูร่าห์นะครับพี่น้องก็จะเป็นหางที่ ยาวนะครับหางดกหางดำหางเป็นพั่วนะครับ
ครับนมดีครับนมนมซีเต้านมงามครับ
นมซีเต้าครบนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่าบรรทายใหญ่นะครับเปิดกว้างเลยนะครับพี่น้อง
หลังเทน้ำกับหงครับ
แสดงว่ามีลูกแล้วพ่อมีลูกแล้วเนาะ
แค่หลัง ครับสี่เดือนกว่าที่เขาหาเดือนแล้วครับ
อืมกับตัวใดพ่อ
กับหงสยามครับ ทับคมโตครับ
โอ้หงสยามนะครับ กาเอาเรื่องเอกลักษณ์ควายไทยนะพ่อเนาะมาใส่นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าผมเห็นแล้วนะครับพี่น้องคือหงสยาม ผสมกับแม่มูร่านี่ออกมาเป็นทางไทย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่น้องมีตาแต้มนะครับครบเครื่องสุยางนะครับ พ่อคนนี้ความสูงหลายปานไหนครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกอืมบ่ธรรมดานะครับพี่น้องควายร้อยสี่สิบนะครับ
ครับ ประกันไปที่ร้อยสี่สิบครับ
อืมบ่หายนะพ่อเนาะ
ครับครับเชื่องดีครับตัวนี้ครับบ่ให้ครับครับบายได้หมดครับ
เข่าใกล้เลยนะครับพี่น้อง เอกลักษณ์เพิ่นก็จะเป็นหัวกะโหลกใหญ่นะพ่อเนาะ
โอ้เชื่องดี ครับ
หัวใหญ่นะครับกะโหลกบานนะครับเปิดดีนะครับพี่น้องกะวงเขาออกมาทั้งไทยแน่แล้วนะครับเพราะว่าออกมาอยากจะเปิดแน่แล้วนะครับพี่น้อง
ลูกสองในท้องนะครับ
ลูกสองนะพ่อเนาะ
ครับครับลูกสองในท้องครับ
กีบเล็บนี่เพิ่นกันนาดีนะครับพี่น้อง
ครับ
โอ้ถือว่าอ้วนเลยนะครับพี่น้องควายมูร่าได้ได้ขนาดนี้นะครับพี่น้อง
ครับอ้วน สี่เดือนกว่าแล้วครับก็ที่เขาถึงหาเดือนแล้วครับนะครับทับหงสยามไหมครับ
ครับผิวพรรณ ดีนะครับพี่น้องคือควายที่มีลูกนะครับอาจจะผิวพรรณที่ที่เหลี่ยมที่เงาขึ้นนะครับ
ขนกำลังลนครับ
ฝนตกนะพ่อเนาะ
ครับ
ฝนตกกินหญ้าอ่อนนะขนขนล้นนะครับ
ครับขนล้นแล้ว
พ่อจะเปิดราคาหลายไปไหนครับ
เปิดไว้ที่สองแสนสามครับตัวนี้ครับ
สองแสนสามหมื่นบาทนะพ่อเนาะ
ครับสองแสนสามหมื่นบาทครับ
ต่อรองได้บ่ล่ะพ่อ
กระต่อรองได้แน่ครับ
ต่อรองได้แน่เนาะ
ครับต่อรองได้แน่นิดหน่อยครับ
อ่ะไปเบิ่งตัวไม้ครับพ่อ แม่นี่เป็นแม่ที่สองนะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้แม่นี่ก็เป็นแม่ใหญ่อีกแม่หนึ่งนะครับพี่น้อง พ่อมันมีความสูงหลายปานใดครับ
นี่ก็ร้อยสี่สิบบวกขึ้นกันครับ
อืมแม่ใหญ่แม่ยาวนะครับพี่น้อง
แม่นี่ครับ แม่ใหญ่แม่เย่าแม่นี่ครับ
พ่อเป็นท้องไปครับ
ทับวันที่สิบมกราครับ
สิบมกราก็คือผ่านมาได้ โอ้สามสี่เดือนนะพ่อเนาะ
ครับคือนี่คือรับประกันกันครับตรวจรับประกันกันเลยครับ
พ่อตรวจไปครับ
ยังครับตั้งแต่ท่านมันไม่บาการครับมันไม่คุ้ยผูอยู่นี่ครับ
อืม อ๋อมีค่อยผู้มีค่อยผู้เช็คจับสัตว์สิเนาะ
ครับนี่รับประกันครับตัวนี้
อืม พ่อทับตัวใดไว้ครับ
นี่ทับเบิ้มไหมครับ
เอาใบไว้เบื้องนะครับพ่อ
เบิ้มครับตัวนี้ทับเบิ้ม
เบิ้มพันล้านนะครับพี่น้องของธาราเพชรฟาร์มนะครับ โอ้โปสเตอร์ยังไงนะพ่อเนาะโปสเตอร์งามนะครับพี่น้อง
ตัวไง
สมัยนี้มีแต่โปสเตอร์ใหญ่นะครับ <laughs> แต่รุ่นก้อนๆนะครับ จะเป็นใบแค่แค่ฝ่ามือนะครับ
ครับ
อันนี้หลอดนะพ่อเนาะ
ครับ
หลอด อันนี้เป็นวันผสมนะครับ พี่น้องเป็นวันผสมวันคลอดนะครับสุยางนะครับ อันนี้ซื้อควายนะครับ อ่ะโอเคครับพ่อ
ครับ
กะราคาถ้าเกิดนี่กะ ถ้าเกิดเซลอีกะพ่อกะให้ตรวจท้องอะเนาะ
ครับครับ
ตรวจท้องนะครับ
ตรวจได้ครับ รับประกัน
เดี๋ยวผมจะทาย
บ่ท้องบ่ต้องเอาเงิน
ครับ
บ่บ่ให้ซื้อ
รายละเอียดของตัวควายสุยางก่อนนะครับพี่น้อง
ครับ
เบิ่งคร่าวๆให้ชัดเจนนะครับเบิ่งบ่ชัดเจนให้ว่าเบิ่งตัวจริงนะพ่อเนาะ
ครับ
ครับควายควายแม่ใหญ่นะครับ พี่น้องควายแม่ใหญ่นะครับ ราคาสูงนะครับ อันนี้เพิ่นบรรทายเพิ่นนะครับ พี่น้องกะหางก็ถือว่าดกดำนะครับกิมกิมกิมสวยนะครับกิมกิมบ่ใหญ่นะครับ พี่น้องกิมคือหางปกเลยนะครับ ความสูงนี่ร้อยสี่สิบบวกแน่นอนนะพ่อเนาะ
ครับร้อยสี่บวกครับ
แต่เพิ่นจะเป็นควายที่ค่อนข้างจะยาวนะครับ พี่น้อง มีลูกท้องใหญ่ก็อาจจะควายอ้างขึ้นมานะครับ วงเขานี่ออกเป็นเป็นควายแบบสมัยก่อนนะพ่อเนาะ
ครับครับ
นี่นะครับเล็บแข้งเล็บขานะครับ
หน้าทางดังคมดีครับตัวนี้ครับ
แล้วปากใหญ่ดีเดี๋ยวพ่อกินหญ้าเก่งมั้งครับเนี่ย
เก่งเก่งครับกินหญ้าเก่งกินฟางเก่ง
เก่งอะเนาะ เพราะเป็นควายที่ที่หนาใหญ่นะครับหนายาวแล้วก็
ครับ
เป็นควายหนาคมนะครับ พี่น้องพ่อจะเปิดเมื่อไหร่ไปไหนครับ
ตัวนี้เปิดไว้ยี่สิบสามหาพันครับ
อืมก็คือเป็นในราคาทองอะเนาะ
ในราคาทองครับ
สองแสนสามหมื่น
สามหมื่นห้าพันครับ
ห้าพันบาทนะครับพี่น้อง
ครับครับ ครับต่อรองได้ครับ
แม่ใหญ่อยู่นะครับ พี่น้องแม่ใหญ่อยู่นะครับก็เหมาะนะครับสำหรับเป็นแม่บล็อกนะครับ แม่แม่บล็อกประจำคอกประจำฟาร์มนะครับเพิ่นมีความสูงที่ร้อยสี่สิบบวกนะครับ พี่น้องอีกอย่างหนึ่งกับทับเบิ้มพันล้านนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะอันนี้สันหลังนะครับ พี่น้องควายกำลังอ้วนนะครับ เพราะว่าได้กินหญ้าอิ่มนะครับอีกอย่างหนึ่งก็มีลูกนะครับก็เลยเฮ็ดให้
ครับตั้งท้องครับ
สีผิวสีพรรณดีนะพ่อเนาะ
ครับ
อ่ะไปเบิ่งตัวใหม่อีกครับพ่อ
งามยืนงามเออยืนงาม
แม่นี่เป็นแม่ที่สามนะพ่อเนาะ
ครับ
แม่นี่เป็นแม่สาวปะครับ
ครับแม่สาวท้องแรกครับ
โอ้แข้งแข้งขาดีนะครับพ่อแข้งแข้งขาดีเลยนะครับความสูงเพิ่นลายไปไหนครับพ่อ
ครับ ประมาณร้อยสามสิบห้าสามสิบหกนี่แหละครับ
อืมโอ้อ้วนอ้วนนะครับ พี่น้องอ้วนอ้วนเลยนะครับโอ้เป็นเป็นควายออกสีสีแบบขาวๆดอกเล้าน้อยนะพ่อเนาะ
ครับผม
อันนี้เบิ้งโอ้กับบานเพิ่นไหมครับพ่อปานควายผูนะครับ
เป็นกล้วยผู
แม่นวงเขาวงอย่างนะครับพ่อ อันนี้คือใส่ไอ้เอื้นเอื้นใส่ใส่เหล็กใส่เหล็กกลมบ่พ่อ
ครับตะกี้ดังมันดังมันนั่นบาทครับ
อ๋อหลังบาทก็เลยใส่เหล็กกลมแทนนะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้ดังหายแล้วนะครับ
ครับกำลังติดเลยสีสนเข้าขึ้นครับ
อืมโอ้มีตาแต้มอยู่นะครับพี่น้องตาแต้มแจ่มจ้ำนะครับคอสามอ่องนะครับถุงน่องขาวกีบเรียบใหญ่นะครับมีกำไลคาดขานะครับพี่น้องทั้งสี่ข้างเลยนะครับโอ้แม่นี่นี่บั้นท้ายใหญ่นะครับพี่น้องแล้วก็ขนหางใหญ่
ครับอยากลูกอยากจับ
กะเด่นเรื่องอ่าหางนะครับพี่น้องคือเป็นหางพั่วดีนะครับหางใหญ่หางลึกนะครับ
แม่มันสูงร้อยสี่สิบแปดเมตรนี่
พ่อไปเห็นอยู่เนาะ
เห็นอยู่
อืมร้อยสี่สิบแปดเลยนะครับ
ร้อยสี่สิบแปดเลยเนี่ยแม่นี่แม่มัน
อันนี้ก็น่าจะได้ลูกสองลูกสามนี่นาน่าจะความสูงพุ่งๆนะครับ
ครับก็เลยใส่สร้างอุดรไว้เนี่ยนี่ขยาย
พ่อผสมได้กี่เดือนแล้วครับ
เบิ้งดูครับสร้างเบิ้งดู
อันนี้นะครับพี่น้องช้างอุดรนะครับพี่น้องกลับมาปรับเรื่องความสูงความยาวอีกนะพ่อเนาะเพราะว่าช้างอุดรนี่ก็จะให้ลูกในสไตล์ที่สูงและก็ยาวนะครับพี่น้องอันนี้พ่อผสมไว้นะครับนี่วันผสมนะครับวันที่หนึ่งกันยานะครับพ่อแต่ปีที่แล้วนะครับ
ครับ ครับ
โอ้ได้ได้หลายเดือนแล้วนะครับพี่น้อง
ครับหลายเดือนแล้วครับ
ครับครับนี่เป็นใบผสมสุยางนะครับรายละเอียดนะครับพี่น้องโอ้คักอยู่นะครับก็คือเนื้อหนังเพิ่นนะครับก็ได้ทั้งความหนานะพ่อเนาะความหนาความลึกนะครับแล้วก็แข้งแข้งขาเพิ่นก็ใหญ่นะครับ
ครับ ครับก็ได้ได้ท้องแก่แน่แล้ว
อืมท้องท้องท้องแก่แน่แล้วก็เลย
ครับ
ก็เลยแบบดูดูดูแบบมีราศีนะครับพี่น้องคือควายที่มีลูกนะเพิ่นจะมีเสน่ห์นะครับควายที่ผิวพรรณที่ดีนะครับพ่อจะเปิดไว้ลายไปไหนนะครับ
นี่เปิดไว้บ่หลายครับเปิดไว้สิบสามหมื่นครับ
สิบสามหมื่นนะครับคือหนึ่งแสนสามหมื่นบาทนะพ่อเนาะต่อรองกันได้
ครับผม ครับต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้รับประกันท้องพ่อนะพ่อเนาะ
ครับครับ รับประกันทองพร้อมครับ
เดี๋ยวเบิ่งลำตัวรอบข้างอีกเทียหนึ่งกันพ่อหน้าตาเพิ่นใหญ่ดีไหมพ่อโค้นเข่าก็ใหญ่นะครับ <laughs> อ้อมที่แรกว่ามันว่าเป็นควายผูไหมครับเพิ่นเป็นอยากจะเป็นควายที่แบบหน้าตาสไตล์แบบควายผูจักน้อยนะครับพี่น้องแต่ว่าเพิ่นเด่นนะครับเรื่องเรื่องหางเลยนะครับหางเป็นโอ้เป็นพัวดีอีหลีนะครับอ่ะพ่อเบิ่งตัวไม้ครับ
ครับ
อ่ะแม่นี่เป็นแม่แท็กซี่นะพ่อเนาะ
ครับ
โอ้แม่นี่ผมเลี้ยงมาแต่ไกลนะครับพี่น้องเป็นควายน้อยแต่ว่าแข้งขาดีลำตัวยาวนะครับพ่อเพิ่นมีตระกูลบ่ครับแม่เนี่ยครับ
มีอยู่ครับมีตระกูลอยู่ครับ
เพิ่นเป็นลูกผู้ใดครับพ่อ
เพิ่นบอกอยู่แต่ผมจำบ่ได้
จำบ่ได้วะดิครับ
ครับจำบ่ได้ครับกล้วยมีสายเลือดอยู่ครับ
อืมพ่อจะเปิดราคาแพงบ่ล่ะพ่อพ่อจะเปิดราคาแพงบ่ล่ะครับ
ก็เปิดไว้หลายบาทเติบอยู่เลยครับตัวนี้
<laughs> หลายบาทด้วยนะพ่อเนาะ
<laughs> ครับ
อ๋อเบิ่งแล้วมาแต่ไกลครับพี่น้องก็จะเป็นควายที่ที่ค่อนข้างจะกระดูกดีนะครับพี่น้องแล้วก็ลำโตนี่ถือว่ายาวนะครับพี่น้อง
ครับก็จะพัฒนามาแล้วครับตัวนี้ครับ
พัฒนามาแล้วนะพ่อเนาะ
ครับครับ
ความสูงมันหลายปานใดครับพ่อ
สามสิบแปดสามสิบเก้าครับตัวนี้ครับ
จากปีแล้วพ่อจากปีแล้วครับ
มันก็จะอยู่สองปีนี่แหละครับคิดว่าครับยี่สิบสี่เดือน
สองปี อืม ตัวนี้นี่อนาคตไปไกลอยู่ครับพี่น้องฟันฟันนี่ล้นไปพ่อ
หังก็ล้นครับ
พอเต็นล้น
ครับล้นไปมาจากอาทิตย์นึงเนี่ย
อ๋อกับประมาณสองปีต้นๆแน่นะครับพี่น้องแต่ว่าถามว่าควายตัวนี้ติดท้องมาแล้วนี่พุ่งแน่นอนครับพี่น้อง
ครับ
คือความสูงความยาวนี่พุ่งแน่นอนเลยครับ สีผิวสีพันธุ์ดีนะครับเป็นเป็นเป็นควายที่ ขนหนานะครับพี่น้องแล้วก็เป็นคนที่เส้นน้อยๆหนาๆนะครับ
ครับขนเรียบดีครับ
อืม
อย่าลูกอย่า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 
ขนหางใหญ่นะครับพี่น้องโอ้พ่อขนหางใหญ่เนี่ยพ่อ
ครับเข้าหางไงครับ อย่าลูกอย่าอย่า
โอ้ขนหางใหญ่หางยาวหางลึกนะครับพี่น้อง
ครับ อย่า
หางเป็นพั่วดีเลยนะครับ เดี๋ยวเพิ่งหน้าตากันพ่อ อืม มีตาแต้มแจ่มจ้ำคอสองอ่องนะครับพี่น้องแล้วก็ถุงเท้าขาวนะครับ โอ้กีบเล็บนี่หนาเลยนะครับพี่น้อง
ครับรับประกันครับขาบ่ทกบ่ถอนหางบ่ดอกครับ
ครับ ครับ กำไรขาดขาพอเห็นงามๆนะครับพี่น้อง ตอนผมมักเลี้ยงแข้งเลี้ยงขาพวกนี้ครับพ่อแล้วก็สันหลังเพิ่นตรงไหมครับ
ครับ
สันหลังเพิ่นตรงนะครับ
แข้งขาใหญ่ครับ
แล้วก็ถือว่าเป็นควายไล่หนาที่ที่กว้างอยู่นะครับพี่น้อง
ครับ
ตาแต้มงามเลยนะครับกระบาลใหญ่นะครับวงเขา วงเขาเปิดกว้างดีนะครับพี่น้อง จังสี่ไม่ต้องห่วงครับปากแง่ๆเสียครับพี่น้อง กินหญ้าเก่งนะพ่อเนาะ
ครับเม่นตั้งแต่คนหายมันบ่ทัน
ขันควายอายุนี่น่าจะน่าจะใหญ่จะสูงนะครับพ่อ
ครับ
นะครับ พ่อจะเปิดไปลายไปไหนครับราคาครับ
ราคาก็บ่หลายเกินไปดอกครับเปิดไว้สิบเจ็ดห้าพันครับ
สิบเจ็ดห้าพันนะพ่อเนาะ
ครับ
กับต่อรองในคือเก่าแล้วนะพ่อเนาะ
ครับต่อรองนี่คือเก่าครับ
อืม
เขาหางใหญ่คักโพด
พ่อได้ผสมไปครับ
ผสมก็ได้สองมือนะครับ
ผสมสองมือตัวไหนพ่อ
ผสมพอพันธุ์ยกคอกนี่แหละครับ
พอพันยกคอกันเนาะ
ครับ
โอ้เดี๋ยวเออเดี๋ยวพอพันเดี๋ยวเดี๋ยวเป็นคลิปหน้านะพ่อเนาะเดี๋ยวผมขอเป็นท้ายเป็นคลิปคลิปหน้าครับ
ครับครับ
เดี๋ยวท้ายเป็นคลิปหน้านะครับเดี๋ยวเบิ้งพอพันพร้อมพร้อมเปิดราคานะพ่อเนาะ
ครับครับ
โอเคครับพ่อ
อืม
ไปเบิ้งตัวไม้ครับ อ่ะมาเบิ้งแม่ต่อไปเลยครับพี่น้อง เป็นแม่นางนะพ่อเนาะ
ครับแม่สาวครับ
แม่สาวแม่นางนะครับ
ยังพอได้ผสมแม่นะครับ
อืม โอ้ไม่ได้ตัวหนาพัฒนาเลยนะครับพี่น้อง ควายที่กระดูกแข้งขาดีนะครับ พ่อผมมีความสูงหลายปานไหนครับ
ร้อยสามสิบห้าสามสิบหกเนี่ยครับตัวนี้ครับ
ประมาณนี้แหละเนาะ
ครับ
เพิ่นมีเราเราก่อเชื้อสายบ่ครับพ่อ
เขาเจ้าว่า สายเบิ่มแล้วมันแมนบ่บวนบ่มีใบ
แต่ว่าแบบ โคนเขามันใหญ่ไหมพ่อผมผมบ่ไม่แน่ใจนะพ่อเนาะ
ครับพอบ่มีใบก็เลยบ่กล้าว่านะเพิ่นว่ามาจังซั่นล่ะ
ว่าเป็นสายใดนะครับ อืมครับ เนี่ยกระบาลเพิ่นใหญ่นะครับพี่น้อง
เพิ่นไปหาจนผิดกันพุ่นละผัวกับเมียไปหาใบมันหาบ่เห็น
อืมครับครับครับ ความสูงร้อยสามสิบห้าสามหกนะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาคันมามั่นใจมาวัดได้ป่พ่อเนาะ
ได้วัดได้ครับ
วัดก่อนทรงก่อนก็ได้นะพ่อเนาะ
วัดก่อนส่งก่อนก็ได้ครับ
แม่นวัดทรงก่อน
ทายวัดก่อนส่งก่อนก็ได้ครับ
บันท้ายครับพี่น้องบันท้าย ค้นหางดีสุดโตเลยครับพี่น้องควายพ่อแล้วครับ นี่ค้นหางเงาหางใหญ่นะครับ หางลามหางลึกนะครับหางเป็นพั่วหัวนมซีเต้านะพ่อเนาะ
ครับหางบ่ดอกบ่ขาวครับ
อ่ะรับประกันสุยางนะครับ
รับประกันครับ
เพิ่นมีอายุจากปีแล้วพ่อ
ตัวนี้ก็สี อยู่ประมาณจากสองปีครับตัวนั้นแหละครับ
ฟันฟันลนไปพ่อฟันลนหรอกเนาะ
เกือบอยู่เกือบสองปีครับ
ว่าทันลนหรอกเนาะ
ครับฟันพานลูนครับ
อืมฟันลนกับมันสองสองปีนะครับพี่น้อง
ครับ ครับที่เข้าสองปีนี่ครับ
เขาบักอะเพิ่งจะออกนะพ่อเนาะ
ครับ
เขาบักเพิ่งจะออกนะครับ แต่ว่าแข้งขาจั่วเลยครับขาวจั่วเลยพี่น้องกีบเรียบเพิ่นใหญ่นะครับแล้วก็หนานะครับ
ครับ เรียบง่ายครับ
แต่ว่าโค้นหางนี่ กินกันมาลงนะพ่อแล้วก็แต่ละตัวนะครับ
แต่ละตัว
บ่อหางเป็นหางแต่ละตัวนี่ดีนะครับพี่น้องเป็นฟอยหางดีเลยครับ ราคานี่พ่อจะเปิดรายมาไหนครับ
ตัวนี้ก็บ่หลายครับเปิดไปสิบสามหมื่นครับ
สิบสามหมื่นนะเนาะพ่อเนาะ
ครับครับเปิดบ่หลายครับ
หนึ่งแสนสามหมื่นบาทอะเนาะ
ครับ
ต่อรองกันได้ป่ะพ่อ
ครับต่อรองได้ครับ บ่มีปัญหาครับต่อรองกันได้ว่าแต่มัก
อืม ครับครับให้มาหาพ่อแล้วเนาะ
คุยกันได้เบิดมือครับ
มาเบิ่งตัวจริงมาเลือกเอาได้พ่อเนาะ
ครับอยากให้มาเบิ่งตัวจริงแหละครับ
มักตัวใด เนาะพ่อเนาะมันดีเนาะ
ดีที่สุด
โอเคครับมีตัวใหม่อีกป่ะพ่อ
ยังอยู่ครับ
หาเบิ่งตัวใหม่อีกครับ ไปครับพี่น้องไปเบิ่งแม่ที่หกนะครับพี่น้อง แม่นี่นี่เป็นควายที่ที่อ้วนมาเลยนะครับพี่น้อง
สายอุดรเลยครับสายเพชรอุดรครับเจ้าเนื้อเจ้าหนัง
สายเพชรอุดรนะพ่อ สายเพชรอุดรดิพ่อ โอ
สายเพชรอุดร้เจ้าเนื้อเจ้าหนัง
<laughs> อ้วนอ้วนตันตันนะพี่พ่อ
เนื้อตันตัน
อืมเนาะ ท้องแก่ดิพ่อคืออ้วนดีนะครับ
หาเดือนกู้แล้วครับ
อืมท้องกับตัวใดพ่อ
ของพ่อผู้เวียงครับ
สิงโตป่ะพ่อ
ครับครับของสิงโตครับ
อ๋อสิงโตแล้วติ
ครับ
พ่อมีใบให้ให้บ่ล่ะครับ
มีมีครับมีอยู่มีทั้งบ้านครับมีอยู่ครับ
อ๋อมีทั้งบ้านแล้วเนาะ
รับรับประกันว่ามีใบครับ
อ๋อก็คือถ้าเกิดได้ราคากันซื้อขายกันก็เอาใบให้นะพ่อเนาะ
ครับครับแต่พอนี่ทับตัวนะครับไม่ได้ทับหลอดครับตัวนี้ครับ
คัน อืมครับของพ่อทับพ่อเวียงทับทับโตนะครับพี่น้อง
ทับตัวนะครับ
แสดงว่าโค้ยออกมาจากใกล้ๆกันนะพ่อเนาะ
ครับมาแต่ใกล้ๆกันนะครับ
อืมโอเคครับพ่อ อ่ะเบื้องหน้าตาก้อนนะครับพี่น้อง ก็เป็นควายที่กระบาลใหญ่นะครับพี่น้องแล้วก็โคนเขาใหญ่นะครับ กะ ตาใหญ่คิ้วโปนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่อ่องคอมีชัดเจนนะครับ แข้งขาขาวนะครับกีบเล็บใหญ่นะครับ พี่น้อง ต่อเพิ่นเพิ่นจะเด่นเรื่องเนื้อหนังนะพ่อเนาะ
ครับเจ้าเนื้อเจ้าหนังครับสายเพชรอุดร
เจ้าเนื้อเจ้าหนังนะครับ
ครับ
เบิ้งนะครับ สันหลังนะครับ พี่น้องก็คือเทน้ำก็คือหงเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ครับตัวนี้กับพวกหางดีอีกตัวนึงนะครับ พี่น้องก็คือควายพ่อเราจะเป็นควายที่ค้นหางใหญ่นะครับ แล้วก็หางยาวหางลึกนะครับ สุดโตเลยนะครับ พี่น้อง หัวนมครบนะพ่อเนาะ
ครับครับหัวนมครบครับหัวนมลูกเต้า
หัวนมครบนะครับ พี่น้อง ท้องได้กี่เดือนแล้วกับพ่อ
ห้าเดือนกว่าแล้วครับ
หาเดือนกว่าแล้วนะครับ
ครับ
โอ้พ่อใกล้สิคลอดสิยุ่งไหนวะ <laughs> โอ้ขนาดนี้ใหญ่เลยนะครับพี่น้อง
เอาว่า เดี๋ยวหาดูพอดีแล้วอมหมูละ
ครับใหญ่เลยครับพี่น้องขนาดหาเดือนนะครับ พี่น้อง กาเบื้องแล้วมันแบบ อ่าเป็นแบบมีเสน่ห์นะครับ พี่น้องควายอ้วนควายมีลูกนะครับ เป็นควายที่มีเสน่ห์ครับผิวพรรณควายพ่อแล้วก็ดีสุดโตเลยนะครับ ราคาเนี่ยพ่อเปิดรายไปไหนครับ
ตัวนี้เปิดบ่หลายครับเปิดถือคู่มูครับตัวนี้
เท่าไหร่ครับพ่อ
เปิดแสนกับหาพันครับ
แสนกับห้าพันเอาแสนหนึ่งนี่พ่อ
ได้
ได้
ไม่ว่าเดี๋ยวว่าจะมาหอดมาถึงกัน
<laughs> เอามาเอาเลยครับพี่น้องผมต่อให้แล้วนะครับ พี่น้องอ่าว่าต่อมต่อแสนหนึ่งนะครับ พี่น้องอ่าลองเบิ้งนะครับมาเบิ้งตัวกิ่งก้อนนะครับ พี่น้อง เอาไปเป็นควายแม่บอกนะครับ แม่คอกนะครับ เอาไปดูแลไปพัฒนาต่อนะครับ พี่น้อง
ลองเจ้าเนื้อเจ้าหนังหาตัวสูงๆมาใส่เอา
ครับ
อยากได้สูงอะ เพราะว่าราคา บ่หลายครับราคา หน่อยๆครับ
ครับ ก็มีหลายตัวนะครับ พี่น้องที่จะพัฒนาความสูงความใหญ่นะครับกับทั้ง อ่าอย่างเช่นกับพวกนะครับ เจ้าช้างอุดรนะครับ พี่น้องก็
ครับ
ให้ลูกทั้งสูงทั้งยาวนะครับ บวกกับสายเนื้อสายหนังอันนี้ก็เข้ากันแน่นอนครับ พี่น้องนะครับ ก็ตอนนี้ก็ผสมกับของพ่อออดภูเวียงเจ้าสิงโตนะพ่อเนาะ
ครับ
กาบ่ธรรมดากันนะครับควายพ่อออดภูเวียงกับให้ลูกกา เริ่มจะนิ่งนะครับ มีจะโตงามๆนะครับบอต้อมเห็นมาแล้วนะครับ อ่ะตัวนี้พ่อก็เปิดไว้นะคะ หนึ่งแสนห้าพันบาท แต่บอต้อมสองต่อรองนะครับ
ครับ
พ่อก็ให้อยู่นะครับแสนหนึ่งนะครับ
ให้ยุครับให้ให้ครับ
<laughs> เอาพ่อมีอีกป่ะครับ
ยังอยู่พอพันตัวหนึ่งครับ
พ่อพันธุ์ตัวหนึ่งนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาสั้นผมขอเอาพ่อพันธุ์นี่เอาเป็นคลิปหน้าอีพีหน้าแล้วพ่อเนาะ
ครับ
ครับ สำหรับคลิปนี้นะพ่อเนาะ นะครับ ผมมาเปิดราคาควายให้ นะครับ พี่น้องนะครับ ได้เบิ้งกันนะครับ ได้เอาไปดูแลไปพัฒนาต่อนะครับ พี่น้องมักตัวใดนะครับ ชอบตัวใดนะครับ มา โทรมาต่อรองกันนะครับ มาเบิ้งตัวจริงกันเนาะพ่อเนาะ
ครับ
อาสั้นให้พ่อนะครับ บอกที่อยู่และเบอร์โทรท้ายคลิปอีกสักครั้งหนึงนะครับ
ครับผมกที่ตั้งก็อยู่บ้านโคกกุงครับ ตำบลศรีสุขอำเภอสีชมพูจังหวัดขอนแก่น หมายเลขโทรกับศูนย์เก้าสาม สามเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหกแปดสองพ่อลุงเรียกก่อสุขคือเก่าเลยครับ
ครับผม พ่อรุ่งเรืองควายงามนะครับ พี่น้องก็คือตอนนี้ รู้จักกันในนามพ่อรุ่งเรืองควายงามนะครับกับมีพี่น้องหลายๆท่านนะครับ มาหาพ่อรุ่งเรืองนะครับ เป็นประจำนะพ่อเนาะ
ครับ
มาหาซื้อควายงามนะครับ เอาพ่อครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอบคุณพ่อหลายๆนะครับ ที่ใส่บริการนะพ่อเนาะ
ครับ
เอาบ่าวต้อมกับทีมงานกับห่างหายกันไปโดนนะครับก็ไม่ได้มารีวิวให้พ่อนะครับ
ครับ
อ่ะสำหรับคลิปนี้ผมบ่าวต้อมและพ่อรุ่งเรืองนะครับ ก็ต้องขอลาพี่น้องไปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ